สวัสดีครับ มาพ้อกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งสวนอินทผลัมครับ เบิ่งแน่พู้น ลูกดกๆ เลยครับ ลูกดกๆ หวานกรอบครับ เส้นอุบล ศรีสะเกษอุบลครับ อำเภอวารินครับพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ กรอบๆ เหลืองๆ เป็นสวนอินทผลัมครับพี่น้อง สิซื้อเมืออยู่ดอกจักโล 2 โลครับพี่น้อง เป็นผลไม้ที่ชอบกินมากเพื่อรักษาสุขภาพได้ครับ รักษาหรือต้านได้หลายอย่างครับ นี่พี่น้อง มีจิบกาแฟ และอินทผลัม สวนใหญ่ประมาณ 40 กว่าไร่นี่แหละครับพี่น้อง ดกดกครับ โอ้ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นำเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ